เด็กอู่สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดู Honda City นะฮะอาการกระจกมองข้างพับไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเสียงดัง นะ ถ้าเปิดสวิตช์ออนปุ๊บก็จะมีเสียงดังขึ้นทันที มาดูปัญหากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ขั้นตอนในการถอด กระจกมองข้างนะครับ เราต้องแกะแผงประตูออกนะครับ โดยการ แกะแผงด้านล่างนะครับ แล้วก็แผงตรงมือเปิดด้านใน นะครับ แกะออกขันสกรูออกแล้วก็ดึงแผง ออกมานะครับ เราก็จะเห็น ชุด สายสลิงดึงเปิดประตู แล้วก็ชุดสายไฟต่างๆ แล้วก็ถอดปลั๊กแล้วก็เป็นใช้ ตัว T เบอร์8นะครับ ขัน น็อตยึด กระจกมองข้างจากทางด้านในนะครับ จะมีจุดที่ยึดอยู่น็อตเบอร์8 3ตัวนะครับผม ถอดปลั๊กสายไฟแล้วก็ดึงกระจกออกมา หลังจากนั้นเราก็มาถอดแยกชิ้นส่วนนะครับ โดยการเริ่มแกะเนื้อกระจกนะครับ สามารถใช้มือดึงออกได้เลยนะ แต่ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ ว่ามันเขี้ยวล็อกอะไรมันอยู่ในตำแหน่งไหน ดึงให้ถูกทิศทางถ้าไม่งั้นเดี๋ยวขามันจะหักได้ นะครับ หลังจากนั้นก็ แกะยางกันน้ำนะครับ ยางกันน้ำดึงออกมา แล้วก็แกะ ชุดสายไฟนะครับ เพื่อที่จะ แยกชุด ฐานของกระจกกับตัวกระจกออกจากกันนะครับ ก็จะมีเข็มยึดสายไฟนะครับ ก็ปลดเพื่อที่จะให้สายไฟเนี่ยมันให้ตัวได้ แล้วก็ใช้ไขควงแฉกนะครับ ขันบริเวณใต้ของฐานกระจกนะครับ ซึ่งเป็น จุดยึดจุดหมุนนะครับของบานกระจกมองข้างนะครับ ใช้ไขควงแฉกขัน 3 ตัวนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ดึงตัวฐานกระจกนะครับ แยกออกมาจากตัวบานกระจก นะครับ โดยดึงสายไฟให้มันมีระยะนะครับ เพื่อที่จะ ขันน็อตยึด ชุดกระจกด้านในนะครับ น็อตยึดชุดเฟืองกระจกด้านในนะครับ จะเป็นไขควงแฉกเหมือนกันนะไขควงแฉกขันออกมานะครับ มีประมาณ 3 ตัว แล้วก็มีชุด ปรับบานกระจกนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา อันนี้จุดนี้ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ อาจจะแกะออกดึงออกมาทั้งชุดเลยก็ได้ เราต้องดึงชุด เฟืองพับที่มันอยู่ในบานด้านในออกมาทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะแกะ ในส่วนของมอเตอร์ ควบคุมการ พับกระจกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึง ชุดปรับบานกระจกนะครับออกมาพร้อมชุดเฟืองมอเตอร์ พับกระจกนะครับซึ่งอยู่ส่วนด้านในนะครับออกมาด้านนอก แล้วก็ปลดชุดสายไฟนะครับออกเพื่อให้มันมีระยะที่จะแกะตัวมอเตอร์ออกมานะครับ จะเป็นฝาครอบพลาสติกนะครับ มีเขี้ยวลกนะฮะใช้ไขควงแบนตัวเล็กๆแงะออกมานะครับ แล้วก็ดึงฝาครอบออกนะครับ ด้านในเราก็จะเห็นเป็น แผงวงจรนะครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับ ที่แผงวงจรนะครับจะอยู่ ภายด้านในซึ่งจะเกาะติดอยู่กับตัวมอเตอร์ตัวเล็กนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟสีส้มๆนะครับ ให้แกะปลั๊กไฟออกก่อน แล้วก็สามารถดึงแผงวงจรออกได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ไขควงแฉกนะครับ ตัวเล็กขันสกรูยึด มอเตอร์นะครับ แล้วก็ฝาปิดเฟือง พับกระจกด้านในนะครับ ภายด้านในนะครับก็จะมี เป็นเฟืองพลาสติกนะครับ เป็นกลไกที่จะขับเคลื่อนให้ตัวบานกระจกเนี่ยสามารถพับแล้วก็ปิด เปิดออกพับได้นะครับ ก็จะมีเฟืองทด ที่เป็นพลาสติกตัวนี้นะครับ เป็นเฟืองตัวหนอนนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ ปกตินะครับ ไม่มีความเสียหาย อันนี้นะครับเฟืองตัวหนอน แล้วก็จะมีเฟืองที่ขบอยู่กับเฟืองตัวหนอนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่เป็นเฟืองกลมนะครับตัวนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเฟืองตัวที่มีปัญหาก็คือมีรอยแตกนะครับ มีรอยแตก ซึ่งเวลามอเตอร์หมุนแล้วนะครับเฟืองตัวนี้ก็จะหมุนฟรี ไม่สามารถขับให้ตัวกระจกเนี่ยพับหรืออ้าออกได้นะครับ เพราะเฟืองมันแตก มอเตอร์ก็จะหมุนทำงานตลอดนะครับ โดย ไม่สามารถที่จะหยุดได้นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจมันก็จะมีเสียงของฟันเฟืองที่มันรูดนะครับ มันดังอยู่ตลอดเวลา และมอเตอร์ก็จะไม่เบรก มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือตัวปัญหา เดี๋ยวเราก็จัดการเปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วประกอบกับที่เดิม หลังจากเราเปลี่ยนเฟืองกระจกแล้วก็ประกอบกระจกกลับเข้าที่เดิมนะครับ เราก็มาทำการทดสอบอีกครั้งนะครับ ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ไหมนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ on แล้วก็ลองกดพับกระจกกระจกก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการตรวจซ่อมนะครับ ชุดกระจกมองข้างนะครับชุดเฟืองพับกระจกมองข้างนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ขอฝาก คลิปนะครับนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ